สวัสดีครับผมเต้ Xen Fire นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับ นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ฟื้นคืนชีพให้หมู่บ้าน ของชาวบ้าน villager กันนะฮะนะครับ ซึ่งผมเอาแรงงานของ villager มาใช้นะฮะนะครับ แล้วผมต้องกลับไปเพื่อที่จะฟื้นฟูหมู่บ้านให้กลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้อง เอาทองไปครับ เอาทองไป ผมจะเอาแอปเปิลทองไปนะฮะ ใช่แอปเปิลทองเอาไปกี่ลูกดี เอาไปสัก6ลูกนะฮะ ใช่6ลูกครับ ปาบมาแลกเป็นอันนี้ แล้วก็หาแอปเปิลครับ6ลูกที่ผมต้องการ ยูนี่ไม่มีใช่ไหมโอเค ไปห้องเก็บของใต้ดินกันครับ แอปเปิลที่ผมต้องการ6ลูกนะฮะ แล้วก็ยา weakness อีกสัก6อันก็น่าจะ GG แล้วนะฮะนะครับ ยา weakness ก็ปรุงง่ายขึ้นนะนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนซอมบี้ villager นะฮะ ให้กลายเป็น villager ธรรมดานะครับ โอเค แอปเปิลโอเค เอามา6อัน นะ โอเค เยี่ยมไป เดี๋ยว ผมอยากได้ขวดน้ำเพิ่มนะ มีให้ไหม1ขวดอ่ะ มีอีกไหม <laughs> มีอีกไหมเนี่ย โอ้นี่ไง3ขวดเลย โอเค ขอ3ขวดพอครับ โอเค เติมไก่สักหน่อยนะ ป้าบ โอเค เอาเดิมเก็บไว้ โอเคครับ ไป เราพร้อมแล้ว นะ ก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องมีตาแมงมุมดองกับ ไอ้นั่นด้วยนี่ แล้วก็ตาแมงมุมดองครับ นี่เอานี้มา ตาแมงมุมดองยังหาไม่เจอนะฮะ Nether wart เอามา เฮ้ย ใส่ Nether wart ไหมวะ ไม่ใส่ปะโถเอ้ย แล้ว gunpowder ครับสำคัญ อันนี้ครับ sugar cane สำคัญ แล้วก็ตาแมงมุมดองนี่ไงเราเจอแล้ว โอเค เราไปกันเถอะครับ ผมคิดว่าของเราพร้อมกันแล้วนะ โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย ขึ้นไปด้านบนนี้ครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะ โอเค ถ้าว่างๆนะฮะ เดี๋ยวทำเพิ่มขึ้นเป็น10ชั้นนะ <laughs> ให้ฟาร์มขนมปังนี่นะครับ แล้วเราก็จากนั้นเราก็จะกินขนมปังไป ตลอดเลยนะฮะนะครับ ถ้าเกิดมันเป็น10ชั้นได้นะ ตอนนี้เพิ่ง3ชั้นเองครับนะ เนาะ <laughs> แล้วก็นะ เดี๋ยวผมพาอัปเกรดก็แล้วกันเนาะนะ ไม่ช้าไม่เร็วนี่แหละครับนะ มันจะถูกอัปเกรดนะครับ โอเค นะ เดี๋ยวผมขอคราฟก่อนเลยแล้วกันเนาะ ป้าบ ป้าบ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 ชึบชึบนี่ไง โอเค ตักน้ำเอา <laughs> เป็นน้ำแข็งปะโถเอ้ย นี่ เอา นี่โอเค ตักมา เยี่ยม โอเค ปาบปาบปาบโอเค ใส่นี้เข้าไปครับ ไม่ต้องใส่ Nether wart นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาครับแอปเปิลทองรอกัน อ๋อ นี่ไง โอเค แล้วก็นี่ครับ gunpowder มา2อันนะ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นยาที่สามารถโยนได้นะฮะ โอเคนะ เพราะว่าเราไม่สามารถเอายา weakness ให้ villager แล้วก็เปิดขวด เปิดฝาขวดแล้วไปป้อนมันได้นะครับ <laughs> จะเอาให้แบบกินนะกินนะแบบนี้ล่ะ <laughs> มันคงจะกินให้อยู่หรอก นะ โอเค ก็รอมืดด้วยครับในช่วงนี้นะฮะ โอเคครับ น่าจะได้แล้วยา weakness แบบปลาได้นะฮะ 1นาที30วินะฮะ ก็พอเวลาพอเลยที่จะเราจะเอาแอปเปิลทองยัดปากไอ้พวกวิลเลเจอร์นะฮะ โอ้ยกดผิดเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะ ผมคิดว่าเราพร้อมกันแล้วแหละ โอเค รอมืดครับนะจุดนี้ เดี๋ยวไปรอที่หมู่บ้านวิลเลเจอร์เลยก็แล้วกันเนาะ แวะพักฟาร์มขนมปังกันหน่อยไหมครับ แวะดูผลผลิตสิ ไหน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 แวะดูผลผลิตนะครับ จะว่าไปแล้ว โอ๊ยตกน้ำ GG GG เดี๋ยวแป๊บนึง ตกน้ำ โอเค ไปกันต่อ ผมไม่อยากเอาไข่นะ เอาไข่ทิ้งไป โอเค วิลเลเจอร์ครับ เดี๋ยวมาสร้างเพิ่มนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขาดทรัพยากรวิลเลเจอร์ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ถ้าไม่งั้นผมสร้างเพิ่มตั้งนานแล้ว โอ้ ขนมปังก็มี3ชุดกว่าๆเลยนะฮะ แล้วก็ <laughs> แครอท <laughs> เมล็ด ข้าวด้วย แล้วก็ข้าวนะฮะ จะเห็นมันไม่เก็บเกี่ยวนะฮะ เพราะว่าของในตัวมันเต็มอยู่นะครับ ก็รอให้มัน craft ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็เก็บเกี่ยวของมันเองแหละนะฮะ นะ ก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเนาะนะครับ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ ทำเสร็จก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นะ จะเห็นตรงนั้นไหมครับ ข้าวมันโตใหม่นะฮะ ก็มันอยากเก็บตอนไหนก็เรื่องของมันครับ อย่าไปบังคับมันนะฮะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ โอเค จะมืดแล้วครับ โอ้ ซอมบี้เกิดแล้วเหรอ เกิดเร็วจังเลยเนาะ โอ้โห เกิดเร็วแบบนี้ก็ไม่บอก พลังแห่งน้ำแข็ง เป็นเอลซ่าเลยกันดิ <laughs> เอลซ่า โอ้โห จะเป็นเอลเซ่แล้วตอนนี้ <laughs> เอาเข้าไปนะ โอเค เดินหน้าไปที่หมู่บ้านวิลเลเจอร์ที่เราไป ขนทรัพยากรมานะฮะ ถึงเวลาเอากลับคืนแล้วครับ นะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหมู่บ้านนั้นกลายเป็นหมู่บ้านร้างนะฮะ โอเค ผมก็ได้ตัดทางรถไฟออกหมดแล้วนะครับนะ จุดนี้นะฮะ ตัดออกหมดแล้ว โอ้โห skeleton โอ้โห มันยิงแม่นจังวะ น่าจะนูมา2ดอกเลย นี่ฟาร์มข้าวเรานะ ข้าวก็ยังไม่โตหมดเลย โอ้ ใช้เวลาโคตรนานนะบอกเลย โอเค แต่ก็ถือว่ามันใช้ได้อยู่นะฮะ ใช้ได้อยู่นะ ไปไปไป เอาไปคืนไอ้ผู้คนให้หมู่บ้านวิลเลเจอร์กัน แต่ผมไม่เจอซอมบี้วิลเลเจอร์เลยวะ เดี๋ยวสักหน่อยก็น่าจะเจอแหละเนาะนะครับ โอเค โอเค ไหนดูซิ ซอมบี้วิลเลเจอร์เกิดไหมจ๊ะ น่าจะเกิดอยู่นะ ผมเห็นหลายครั้งอยู่นะ ตอนอยากได้นี่มันไม่มาครับ แต่ว่าตอนที่ผมไม่อยากได้นี่ โอ้โห โคตรจะเยอะ ได้ค่าทิ้งก็มีนะฮะ โคตรจะใจร้ายนะบางที จะว่าไปผมก็อยากเจอม้าโครงกระดูกนะ แต่ว่า ผมไม่เคยเจอเลยครับ <laughs> ไม่เคยเจอเลยครับ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรนะ ไม่รู้มันอยู่ไสนะฮะ ก็ let it go นะฮะ ช่วงนี้ let it go <laughs> นะสงสัยผมสร้างบ้านไว้ตรงที่ไม่ไกลไอไม่ใกล้จากไอ้นั่นนะไม่ใกล้ไอ้ฟ้าผ่านะครับ ประมาณนั้น น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ฟ้าผ่าผมก็ไม่รู้ดิมันผ่าแถวๆไหน เท่าที่จำได้นะฮะ มันจะผ่าแถวๆไอ้ที่มีภูเขาน้ำแข็งนะครับ แล้วก็กับพื้นที่ราบแบบนี้แหละนะฮะ ใช่ มันจะผ่าประมาณนี้นะฮะ แต่คลิปนี้เราไม่ได้มาตามหาม้าโครงกระดูกครับ เรามาตามหาซอมบี้วิลเลเจอร์นะฮะ ซึ่งมันยังไม่เกิดเลยล่ะ ขอสัก10ตัว <laughs> 10ตัวได้ไหมฮะ โอ้โห โอ้โห creeper creeper เอ้ย มีอีกตัวไหมเนี่ย โอ้ย ตกใจ ไหนดูซิ ไหนดูซิ ดูซิ ดูซิ โอเค ในเมื่อมันไม่เกิด เดี๋ยวเรามาปั๊มแผ่นซีดีกันรอ ใจเย็น ใจเย็น ตั้งถุงเก้าระวังสติพวก โอ้ย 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 มันเยอะ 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 โอ้ย เยอะ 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 โอ้ย ยิงอยู่ได้ปะโถเอ้ย เก่งจะพังแล้วเนี่ย อีกกี่ครั้งวะเนี่ย โดนทุบ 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 ไป ไป เป็นแล้ว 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 ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ซอมบี้วิลเลเจอร์ไปใส่หมดวะ ขอสัก2ตัวก็ได้วันนี้ จะเอาไปผสมพันธุ์กัน แล้วก็ <laughs> ให้ไออยู่ประจำหมู่บ้านนี้นะฮะ อยู่ใส่กันหมดแล้ววะ ปะโถเอ้ย ซอมบี้วิลเลเจอร์ where are you? I want to see you guys, come on. ดูสิ กระโดดขึ้นที่สูงนะฮะ เพื่อตามหา โอ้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 เจอโจทย์แล้ว เป็นตัว farmer ซะด้วย โอเค โอเค ไปกันเลยครับ let's go let's go นี่ไง คิดว่าเก่งธนูเหรอฮะ คิดว่าเก่งธนู ธนูนี่จัดมา เดี๋ยวเราซอมบี้วิลเลเจอร์ใจเย็นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะล่อมันไปเข้าที่นั่นนะฮะ เข้าในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ไม่มีซอมบี้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นล่อมันเข้ามา นี่ก็ยิงแล้วเกินเนี่ยฮะ พี่ไม่เคยยิงหรอครับ เอาขวานไปกิน นี่ไง นี่ไงเล่า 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 come on zombie come on come on man โอเค นี่ครับ โอ้โห สวยงามมาก ทำได้ดีเนี่ย ซอมบี้เดี๋ยวเจอ เฮ้ย มันพ่อค้าขายถ่านนี่หว่า ไม่ใช่ไอ้ farmer ครับ โอเค โอเค ผมควรทำยังไงดี อย่างนี้แล้วกันนะ ป้าบอัดหน้า แล้วก็ยัดเข้าปาก โอเค ยัด <laughs> เข้าปาก นะ เยี่ยม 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 ผมควรปิดตรงนี้ไว้ ไม่ให้มันออกไป โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ จะมาไล่ฟันกันอยู่ได้ปะโถเอ้ย ใจเย็นพวก มาเข้ามาในบ้านหลังนี้ไหม Come on man where are you? นี่ come on come on come on โอเค I need one more man come on get in มันโอ้โห ใจไหล ปิดประตูสิครับรออะไร ขังไว้ในบ้านเลย <laughs> โอเค ไหนดูสิ มีอีกตัวไหม ได้ละตัวหนึ่งอีกมีอีกตัวไหมจ๊ะ หาแป๊บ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  มันจะโอ้ shit อย่ายิงเรา I'm sorry I'm sorry what I do ไป ไป โอ้ยซอมบี้มันไม่เกิดเลยครับผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกันก็เดินหาเรื่อยๆแหละนะมันก็เกิดเองปะโถเอ้ย ขอ2ตัวครับมีไหม2ตัวหน่อยสิจ๊ะ Come on man ขอ2ตัวเองมันจะอะไรกันนักหนาวะเนี่ยอ้าย โหแมงมุมก็อยู่ creeper เข้ามา GGWP กันรอไปเลยครับ อยู่ใส่ว่าอยู่ใส่ว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปบนภูเขาเหมือนเดิมเนาะเผื่อเจอโจทย์นะเจอโจทย์ <laughs> โอเคไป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  ผมควรจะเก็บดินไว้ไหมเผื่อผมได้อุดตัวไอ้พวก villager ซอมบี้ villager ไว้ครับแล้วก็มันจะได้ไม่โดนแดดเผาโอเค เก็บไว้ละกันสักหน่อยก็ดีสักหน่อยก็ดีนี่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 ไงโอเค นะ ซอมบี้ villager ครับ ขอหน่อยครับขอหน่อยครับเร็ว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 มันจะเช้าจะเช้าแล้วเนี่ยเร็ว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  ไม่อยากให้เช้าเลยนะ พอเช้าพวก monster ก็ไม่เกิดนะฮะจริงๆเลย เอายิงกัน <laughs> ยิงกันเองละ โอ้โหนี่ก็ยิงเราเหลือเกินไหนดูสิตีกันเองนี่ชอบเหลือเกินนี่นี่นี่โอ้โหลงมากลางวงนี่ไง น็อกไปตัวหนึ่งครับแล้วมันก็มารุมยิงเรานะจุดนี้ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง โอเค เยี่ยม เยี่ยม โอเคไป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  เพ่นจากที่นี่กัน ซอมบี้ villager มัน ไม่กะจะเกิดให้เราเลยล่ะ เฮ้ยขออีกตัวเด้ขออีกตัวเด้ขอร้อง ขออีกตัว I need one more man give me peace please give me โอ้ย Come on I need one more Come on man โอ้ยไม่เจอแมวอะไรเลย ผมยืนอยู่นี่ผมคิดว่าผมไม่เจอแน่ๆเพราะฉะนั้นลงไปหามันเดินไปนะ เดินไปเรื่อยๆให้พวกม็อบมันรีครับแล้วก็เราอาจจะได้ villager สักตัวหนึ่งนะ คือมันหายากมากเลยนะคือมันไม่ใช่ว่ามันหาง่ายนะ <laughs> หายากมากๆเลยนะ มันจะฟุกเจอไหมเท่านั้นแหละนะฮะ แต่ขอให้ได้เจอเธออีกครั้งก็ดีใจแล้วไหนดูสิ Come on man เกิดหน่อยเดเราต้องการตัวนาย เราต้องการตัวนายนะ Oh god damn it where is it Come on ไม่ยอมเกิดเลยครับ จะว่าไปละเดี๋ยวผมไปดู villager ที่ผมขังไว้ในบ้านกันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็จะเช้าแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดเนาะแป๊บนึงแป๊บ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 เผื่อวิลเลจเจอร์ตรงนี้ผมรีมันรีหรือเปล่าเนาะมันอยู่ในที่สว่างเนี่ยอ้าวน่าจะมีเหลืองกันเลยทีเดียวนะฮะถ้ารี ดูซิดูซิ โอ้ โอ้เพิ่งเปลี่ยนเป็นวิลเลจเจอร์เมื่อกี้นี่เองครับขายถ่านนะฮะ โอเคขายชุดเกราะขายถ่านเยี่ยม very nice เมื่อกี้เห็นลูกซอมบี้ขอลูกซอมบี้วิลเลจเจอร์ได้ไหมขอตัวอะไรก็ได้นะที่มันเป็นวิลเลจเจอร์นะ you know ฮะ เฮ้ยนี่ก็จะ จ้องแต่จะยิงแล้วเกินเนี่ยโอ้โอ้โอ้ธนูผ่านหัว เนาะ <laughs> มันอยู่ใส่กันหมดวะเออนี่ก็ยิงแล้วเกิน พี่ไม่เคยยิงเลยครับ ดูสิจ้า Where are you โอ้โหมันจะเช้าแล้วเนี่ยโอ้ย God damn it โอ้ย ต้องการอะไรจากสังคม <laughs> เร็วน้อยโอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว มันไม่มีเลยนะมีแต่แม่มดเนี่ยเอาไหมไม่เอาใครจะไปเอาเล่าโอ้ย โอ้ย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  ไม่มีเลยครับ I don't see anything ไม่มีเลยจริงๆครับ โอ้ God damn it ถ้างั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารออีกคืนนึงนะฮะโอเคครับทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเช้าแล้วมันจะเช้าแล้ว What the ทำไมมันถึงมามีวิลเลเจอร์ซอมบี้วิลเลเจอร์ตอนจะเช้าด้วยนี่มี2ตัวเลยปะโถเอ้ยซอมบี้ธรรมดาหลบไปหลบไปจ้าหลบไปเร็วเร็วเออมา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 หลบใต้ร่ม come on man come on come on โอเคโอเคหลบใต้ร่มอย่ามาตีอย่ามาตี โอ้ย โอ้ จะจับมันยังไงฟะเนี่ยโอ้ god damn it ไอ้บ้านี่ก็เอาเหลือเกินโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยไฟเริ่ม <laughs> ไอ้เรนออกไปออกไปออกไป ดูดิโอ้ man I cannot do anything guys what เออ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 จะตายเอาไม่เอาดีกว่า เอ้ยมีน้ำมีน้ำนี่ไงน้ำลงมาลงมาเร็วลงมาลงมาลงมาดิลงมาลงมา ลงมาโอ้ยใส่รองเท้านี่หาพี่ นี่ไงโอเครอดตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันจบแล้วครับมันจบแล้วมันจบแล้ว ไม่ ไม่เหลืออะไรเลยโอ้โหเป็นอะไรที่ GG มากครับรอ3คืนกว่าจะได้อีกตัวหนึ่งโอเคมา come on man I need you I need you get out creeper I don't need you I need only zombie villager come on man โอ้โห skeleton ก็มา โอ้ยอะไรฟะเนี่ยโอ้ยโซที zombie villager โซทีนะจ๊ะโอ้โหธนูแหกหน้าเมื่อกี้โอ้ อย่ายิงกันเอง <laughs> ถ้า skeleton หันมาฆ่ากันเอง จะมี skeleton ไม่ทำแมวเลยนะ ฆ่ากันเองเอ้ยเดี๋ยวยิงแล้วเกินฮะ เฮ้ยยิงซอมบี้ villager เราไอเวนเอ้ย ไอเวนไอเวนโอ้ย โอ้ยมันเยอะเหลือเกินโว้ยเออโอเคโอเคลากให้พี่มันเข้ามาหมดเลยก็แล้วกันนะ เข้ามา come on man I need all of you come on come on get in แล้วก็ค่อยเก็บทีละตัวนะฮะจนกว่าจะเหลือแต่ซอมบี้ villager ของเราไอพ่อค้าขายถ่านอีกแล้วเหรอโอเคดีดีกว่าไม่ได้เลยเลยโอเค better than nothing นะฮะโอเค เฮ้ย villager เข้าบ้านหมดแล้วนะก็คือ ผมจะได้ เคลียร์ซอมบี้ดิ ซอมบี้ come on ออกไป เราต้องการแค่ซอมบี้ villager นะจ๊ะ ไหนดูสิดูสิ แหกหน้าแหกหน้าธนูแหกหน้าผมเลยตอน <laughs> โอเคถึงเวลาแล้ว ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมลองดูรอบข้างไม่มีนะจ๊ะโอเค ปะจังซี่มันก็ปาอัดหน้าเลยนะครับแล้วก็จับแอปเปิลมายัดเข้าไปในปากโอเค เรียบร้อยเต็มน้ำเต็มเนื้อ โอเคจากนั้นก็เอามาซ่อนในบ้านหลังนี้ไม่มีวิลเลจเจอร์นะโอเคแล้ววิลเลจเจอร์ตัวนั้นไปแอบที่บ้านไหนแล้วเนาะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันที่รู้พาตัวนี้เข้ามาในบ้านโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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  get out man get out โอเค เออขังไว้ในนี้แหละ โอเควิลเลจเจอร์อีกตัวหนึ่งผมอยู่ไหน ภารกิจเราเสร็จสิ้นจนได้นะฮะวิลเลจเจอร์นายอยู่ไหนเนี่ยโอ้อ๋อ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 อยู่นี่เหรอ <laughs> ยืนแอบอยู่นี่เหรอก็คือแอบมองตรงกระจกนี่ใช่ไหมคือกลัวมาก <laughs> คือกลัวมากว่างั้นเถอะ ประมาณนั้นนะ โอเคครับโอ้ยกว่าจะได้มายากแสนยากยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนี้ถ้าไม่ตัดคลิปนี้บอกเลยว่าเป็นชั่วโมง <laughs> โอ้ยอันนี้คือวันที่3แล้วนะฮะหลังจากผม ถ่ายคลิปมานะครับในวันที่3ใน Minecraft ถึงจะเจอนะฮะโอ้ผมต้องรอตั้งนานเนี่ย ใช่วันที่3ไหมว่าวันที่4ดิวันที่4ครับวันที่4ไม่ใช่วันที่3วันที่4 4วันเลยนะฮะต้องรอให้มืดเนี่ยนะครับโอ้โห โอ้โหเป็นอะไรที่ จีมาก นี่ รอนี่กลับเป็น วิลเลเจอร์ธรรมดานะฮะ โอเค แต่ผมรู้สึกว่าผมโอ้รองเท้านี้กางเกงผมพังนะฮะไม่ต้องถามแล้วอันนี้ผมมาจากไหนก็คือมันไม่มีไอ้ซอมบี้วิลเลเจอร์ให้ผมไงแล้วคราวนี้ผมก็เลย <laughs> เอา creeper มาแปลงเป็นแผ่นซีดีให้หมดเลยครับนะแล้วก็บล็อกหญ้านะฮะผมก็ไปขุดหญ้าเล่นเล็กน้อยถึงปานกลางนะ <laughs> เล็กน้อยแล้วเนี่ยโอ้โหได้เป็นกี่ชุดวะเนี่ย4 5 6 7 8 8 8ชุดครึ่งนะฮะประมาณนั้นนี่ไงเรายืนทำอะไรนะ <laughs> โอเค เสียงอะไร แกะกินหญ้าเหรอ อ๋อ I got it โอเค นี่ก็เสียงอะไรปะโถเอ้ย ก็ว่าอยู่ปักท็อตหมดแล้วนะ ไม่น่าเกิดนะ ซอมบี้แถวนี้ villager นายจะมีเพื่อนแล้วนะ นายจะมีเพื่อนแล้ว นายจะมีแฟนแล้ว จากนั้นพวกนายก็ สเลมมาคอม <laughs> สเลมมาคอมกันนะ แล้วก็นะสร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราจะช่วยด้วยให้พวกนายพร้อมสำหรับการสเลมมาคอมกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้องเอาของมาแลกนะเนี่ย ต้องเอาถ่านมาแลกนะฮะ ถ่านมาแลก โอเค แต่ตอนนี้ครับผมเดินห่างตัวนี้ไม่ได้นะ <laughs> เดินห่างไม่ได้เลยจริงๆนะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องยืนรออยู่นี่นะฮะ ภารกิจของเราก็คือทำให้หมู่บ้านนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ ก็ผมคิดว่าเขาคง part เดียวคงไม่เสร็จนะครับ แต่ก็อย่างน้อยนะฮะ มันก็เริ่มกลับมามีชีวิตแล้วนะฮะ ก็มี villager 2ตัว อู้ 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 ใจไหล ใจไหล come on come on come on I need you God damn it what are you doing ตัวนี้น่าจะเป็น farmer แน่ๆ ทำไมก็ fisher อาจจะเป็นอะไรก็เถอะนะ เอาไปกิน นี่ไง เฮ้ย come on come on this way man โอเค เข้าบ้านนี้แล้วกันนะ โอเค บ้านนั้นมีคนอยู่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปทำร้ายเขา มา เรารักษานายเองพวก โอเค ปิด โอเค เยี่ยม <laughs> โอเค เฮ้ย โอ้โห พี่แกนี่ทุบ ชิบหายแล้ว อย่าทุบ มันไม่ดี ถ้างั้นอุด อุดเลยล่ะ นี่ทำเป็นธง ทำเป็นทุบปะโถเอ้ย ทุบแล้วได้อะไรฮะ ทุบแล้วได้อะไรฮะ Don't get anything man นะ วันนี้ได้แบบ double เว้ย อะไรจะดวงดีปะนั่น โอเค ตัวนี้ผมก็กลัวทุบประตูนะฮะ เพราะฉะนั้น แบบนี้เลยละกัน แบบนี้เลยละกัน ไม่มีอีกนะ ไม่มีซอมบี้ villager อีกนะ ที่จริงผมจะเอา6ตัวนั่น แต่ไม่เป็นไรครับ ให้มันไอ้นั่นกันก็ได้นะ ให้มันขยายพันธุ์กันเอาเองนะฮะ ในหมู่บ้าน อย่างน้อยก็ได้3ตัวแหละนะ วันนี้ หมู่บ้านนี้ก็กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาทำให้ villager มันอยากสลีมาคอมกันนะ นะครับ โดยการแลกของกับมันนะฮะ จนมันมีความพร้อมนะครับ สำหรับ จะมีลูกนะฮะ นะครับ ทุกคนต้องมีความพร้อมจริงไหมก่อนที่จะมีลูกนะฮะ ก็ต้องมีงานทำนะฮะ ก็เปรียบเทียบกับชีวิตจริงเนาะ ก็ต้องมีงานทำ มี เงิน มีอะไรแหละ ที่อุดมสมบูรณ์พอที่จะ มีลูกนะฮะ นะครับ ถ้าเกิด <laughs> ไม่มีงานทำ ไม่มีอะไรอุดมสมบูรณ์พอ มันก็ ถ้าเกิดมีลูกมันก็ เลี้ยงลูกไปไม่รอดนะครับ ประมาณนั้นนะ เลี้ยงลูกไปไม่รอดแบบดูแลเขาไม่ได้นะ ทำเขาเกิดมาแล้วดูแลเขาไม่ได้นะ เข้าใจไหม ประมาณนั้นนะ ไม่มีความรับผิดชอบ พูดง่ายๆ เถอะ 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 อ๋อ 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 โอเค เราปล่อยนายได้นะ โอเค นายเป็นอิสระแล้ว ซอมบี้ทำ อุ๊ เจอโจทย์อีกว่ะ ตัวนี้ Librarian แต่ว่ามีเป็นละ โอ้ย no creeper no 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 god damn it get out get out get out god damn it you have to get out of this โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวจะ เอื้อเอื้อจังไดล่ะจังไดล่ะจังไดล่ะเดี๋ยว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 ขอ คนได้ไหมเธอขอได้ไหมนะ โอ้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  villager ตัวนี้นี่วิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่งไปนู่นเลยโอเคมามานี่มานี่อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขามาเรื่องของเราสองคนเออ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 นี่ปาดหน้าหน้าแหก หน้าแหกเออเออปิดประตูจะพังประตูไหมจ๊ะปิดไว้ก่อนละกันกันไม่ดีกว่าแกโอเคได้4ตัวเลยนะฮะ จังหวะนี้นะครับ เป็นอะไรที่เต็มน้ำเต็มเนื้อมากได้มา4ตัวเลยครับโอเคโอ้โห เป็นอะไรที่ดีโอเคตัวนี้ก็น่าจะใกล้เป็น villager ธรรมดาแล้วนะฮะ โอเคก็รอไปครับ <laughs> โอ้ได้มา4ตัวเลยไหม อะไรจะดีป่ะนั้นนะถ้าเกิดมันกลายเป็นvillager ธรรมดาแล้วนะฮะก็ไม่ต้องไปห่วงมันครับนะมันก็นะอยู่แบบนี้แหละมันไม่รีหายไปหรอกนะฮะยกเว้นจะโดน bug กินนะครับ <laughs> นะฮะประมาณนี้นะ โอเคตรงนี้ก็เป็นตัว Librarian นะฮะ ขายหนังสือนะครับดูที่จะได้หนังสือ enchant อะไรนะขอ fortune 3ได้ไหมถ้าไม่ก็ mending เถอะถ้าเป็น mending นี่โอ้โหดีใจยิ่งกว่าเจอเพชร10ก้อน นะบอกเลย ซอมบี้นั้นมีกี่ตัววะเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามี2ตัวละ ก็มีตัวเดียวนี่นะ เอาแล้วผมรู้สึกว่ามันมี2ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันชิบหายแล้ว2ตัวหรือเปล่า2ตัวหรือเปล่าฮะ เอา มี2ตัวนี่เอาแล้วตัวนี้มาจากไสวะ เอา ได้จังได้ได้จังได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วตัวนี้มันมาได้จังได้ โอ้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวปิดประตูก่อนโอ้ย ชิปแล้วครับ ชิปเริ่มจะหายนะครับนะช่วงนี้โอ้โหเดี๋ยวมันถ้ามันมี2ตัวมันฆ่ากันแน่นอนครับถ้าเกิดตัวหนึ่งเปลี่ยนเป็น villager ธรรมดานะฮะโอ้เดี๋ยวทำไมมันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันได้เนี่ย ฮะ I don't understand what is happening. I don't understand guys come on can somebody tell me please เลือดเลือดไม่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 โอ้โอ้โอ้ shit เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ย อ้ายมันจะหายไปหมดไหมเนี่ย มันยังไม่กลับเป็น villager ธรรมดาเลย โอ้ย เป็นอะไรที่ปวดหัวมากครับ มันทำไมถึงอยู่ไกลเหลือเกินโอ้ยหมู่บ้านมันอยู่ไกลมากเลยเนี่ยโอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วปั๊บโอเคโอ้ยยังเดินช้าอีกเหรอโอ้ย โอ้ยขอร้องขอร้องโอ้มันใส่ชุดเกราะผมนะมันดูมันตามถือดาบกูด้วยเนี่ยโอ้ย โอ้โห ไม่เอาพี่มันแล้ววิลเลเจอร์นี่ฆ่าทิ้งให้หมดเลยฆ่าทิ้งให้หมดเลย ฆ่าได้จังไงวะมาเฮ้ยดาบแรงดาบแรงโอ้โหดาบมันแรงมากอย่าโดนดาบตัวเองฟันเป็นอันขาด ออกไปออกไปโว้ยออกไป เอาของเราไปใส่หมดเลยโว้ย ไอ้พวกเวนไอ้พวกเวนโอ้แมน ดาบแรงมาก นัดเดียวนี่จอดโอ้ย บอกแล้วว่าดาบมันแรงโอ้ไปอีกครั้งละมึงเอ้ย อีกแล้วเหรอรอบนี้เฮ้ยของอย่าเพิ่งรีหายนะ เอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วรอเราด้วยรอเราด้วยมัน โดนดาบฟาดเข้าหน้านัดเดียวนี้โอ้โห ตายกันเลยทีเดียวครับโอเคซอมบี้มันก็ตายแล้ว โอ้โหดาบอะไรจะแลป่านนั้นโอ้ sharpness สี่ว่าอยู่ทำไมมันเข้าเงาหน้าผมเต็ม <laughs> เข้าเงาหน้าผมเต็มโอ้โห แอปเปิลทองที่เสียไป มันเป็นไปได้จังได โอ้ย man so sad มีดาบ เอ้ยเดี๋ยวทิ้งดาบหาพี่เหรอพี่ไม่เคยทิ้งเหรอครับ นี่ โอเค เฮ้ยขวานโอเคเก็บมา โอเค ฮะเดี๋ยว pickaxe โอเคนึกว่า pickaxe หายโอ้โหใจหายใจคว่ำโอ้ God damn it มันอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยแอปเปิลทองเหลือ2ลูกครับเสียไปให้วิลเลเจอร์แล้วมันเกิดได้ยังไงไอ้ผมอยาก ถามที่มันเกิดได้จังไดผมว่าผมเอาเข้ามาตัวเดียวนะแล้วทำไมมันมี2ตัว มันเป็นไปยังไงตัวนั้นมันก็เป็นวิลเลเจอร์แล้วใช่ไหม ไหนผมว่าผมไม่ได้ตาฝาดนะ เอาแล้วตัวนี้มันอยู่ใส่วะ เอา ตัวนี้หายเฉยครับ เอา หนึ่งมีหนึ่งตัวเหรอ สิ่งที่ฉันทำมามันก็สูญเปล่านี่หว่า เดี๋ยวนะ ไอ้ซอมบี้วิลเลเจอร์ตัวนั้นมันกลับเป็นคนแล้วแล้วมันเป็นซอมบี้เหมือนเดิมได้จังได มันเป็นไปได้จังไดแล้วมันกลับมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยเอ้า คือจะงงแถววะ มันไม่เดินหาซอมบี้ด้วยกันเอง เอ้า โอ้ โอ้ปวดหัว อย่างนี้พาราสัก10 เม็ด ต้องหาใหม่ละอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว ในบ้านหลังนี้มีหนึ่งตัวในนี้มีอีกหนึ่งใช่ไหมนั่นไงโอเคมันมี2ตัวครับจริงด้วยมันเกิดอะไรขึ้น Can somebody tell me what is happening ดูดิครับ ผม ว่ามันไม่มีวิลเลจซอมบี้วิลเลเจอร์ในนี้นะแล้วมันเกิดได้ยังไงวะดูดิท็อตผมน่ะดู แต่ก่อนอื่นเลยครับดูท็อตผมมันก็มีอยู่นะความสว่างก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะ มันจะแต่ทำไมมันถึงเกิดได้ครับ ขอความเห็นใจด้วยครับ เจอเกมแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มาก <laughs> แย่มากครับ โอ้โห เอาไปมาได้ซอมบี้วิลเลเจอร์2ตัวครับ นี่แหละครับโลภมากถึงลาภหาย <laughs> มันไม่ได้เสียใจหรอกนะแอปเปิลทองหายไปลูกหนึ่งครับ God damn it น่าโมโหจริง แต่ผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่าดาบผม ฟันแค่ครั้งเดียวผมจะตาย โอ้ แรงเกินไปมั้ง แรงเกินไปมั้ง โอ้ย โอเคครับ โอเค อย่างน้อยเราก็ได้วิลเลเจอร์มา2ตัวนะฮะ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็สามารถผสมพันธุ์กันได้นะฮะ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจับวิลเลเจอร์2ตัวนี้ ไม่ได้ เขาไม่ได้เรียกว่าจับดิ แลกของจนกว่ามันจะมีความพร้อมนะฮะ แล้วก็ให้มันมา มีลูกกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ต้องขนแกะละ แต่ตัวนี้ก็ทำฟาร์มได้นะฮะ ไม่ว่ากัน โอเค โอเค เฮ้ย <laughs> แค่จับวิลเลเจอร์ ซอมบี้วิลเลเจอร์เฉยๆมันเรื่องยากอะไรนักหนาวะเนี่ย โอเคครับ โอเค ผมเหนื่อยมามากพอแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม โอเคครับผมนะ โอ้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เหนื่อยมากกว่าจะได้มา2ตัวเนี่ย